โอ้คือลวงเศษตูดก่อน
จังหวะ โอ้มื้อนี้
โอ้ไปนำกันบ่ได้แล้วบัดนี้
มื้อนี้มัก มักหางสุดพี่น้อง
โอ้ ขึ้นมาเอาตูดผมก่อนเลยบัดนี้ โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอ้า เอาผมบ่ขาก็ได้ นี่
โอ้
สีกินแบบน้องจีนเลยพี่น้อง อืม
ดีมัน โพโลบ่หวานแห้ง สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบนะครับมื้อนี้มากับพี่อ้ายนะครับมื้อนี้ได้เป็ดพะโล้เนาะ
มื้อนี้ได้เป็ดพะโล้มาพี่น้องตัวใหญ่พี่น้อง
ครับจัดเป็ดพะโล้ให้พี่อ้ายมึงโอ้โอ
อ่าเป็ดพะโล้ โดน้เราบ่ได้กินพะโล้พี่น้อง
เฮียเฮีย
ฮ่า
<laughs> จัดเป็ดพะโล้มากับน้ำจิ้มสองแบบนะครับ
อ่า กับน้ำจิ้มพี่น้อง
นี่ตัวนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่าตัวนี้น้ำจิ้ม
ตัวนี้เป็นน้ำ
เป็นน้ำจิ้มมัน
เอามากับเป็ด
เอามากับเป็ดพี่น้องตัวนี้เฮ็ดเอง
อ่าตัวนี้เป็นซีฟู้ด เอา
โอ้
ก่อนที่แซ่บกะได้ได้
อ่ะแก่ข้าวนี่จังไหม
บ่
โอ้
<laughs> มามาพี่น้องมื้อนี้กินเป็ด โอ้ตัวบางใหญ่เลยพี่น้อง
มันกินเป็ดพะโล้พี่น้องเป็ดตกงี้พี่น้อง
เป็ดได้จากตลาดคลองถมอยู่รัตนะเด้อพี่น้องเด้อหน้าวัดกลางเอ้า รัตนะบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
เป็ดตัวใหญ่ๆเขาว่าหยังจะฉีกกินคือหนังจีนบ่
อืม
เอาเอาก่อนเลยพี่ไอ้สิฉีกตัวไหน
สีกิน สีตัวนี้แล้ว
ผมก็ขออนุญาตกันได้อพี่น้องเด้อ
คือหมื่นแท้
เรียกน้ำย่อย
คือหมื่นแท้คือหมื่นแท้ โอ้ย
อ่าสิได้น้ำกินน้ำซุปบ่ล่ะ โอ้คือลวงเศษตูดก่อน
จังหวะ โอ้มื้อนี้
โอ้ไปนำกันบ่ได้แล้วบัดนี้
มื้อนี้มัก มักหางสุดพี่น้อง
โอ้ ขึ้นมาเอาตูดผมก่อนเลยบัดนี้ โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอ้า เอาผมบ่ขาก็ได้ นี่
โอ้
สีกินแบบน้องจีนเลยพี่น้อง อืม
ดีมัน โพโลบ่หวานแห้งพอดีพี่น้อง อืม
เป็นไงเพชรบ่
บ่แล้ว
พี่น้องเขาคือถามนะสูซาดสูซาดอยู่
แซ่บ
เดี๋ยวปากสู้สู้อยู่แล้วว่าเขาว่าเพชรบ่
บ่
<laughs> เป็นยัง
โอ้แซ่บอืม
อืม เข้าทางบ่
แซ่บเลยพี่น้อง มากินน้ำกัน อืมโพโลเป็ดพี่น้อง
เอายังล่ะ เอาขายัง
เบิดแล้วครับ
ผมเอาน่องก่อนได้หั่น
อืม
จิ้มน้ำจิ้มพี่น้อง เปิดมาตูดก่อนล่ะผมเอาน่องอยู่นะเอ้า
กินไปเรื่อยพี่น้องคำนี้ อืม อืม
ว่าเจ็บตัวนี้แสบเลย
กิน น้ำจิ้มจำบ่ถนัดพี่น้องบ่เคยสด อ๋อ อร่อย อร่อยนะอ้ำอืม เป็นไหม ว่าสิ
เอา
สีโอ้ยนี่ไหม
ดึงเอา
พี่น้อง
ไหนดึงเอาก่อน
อ่า เนี่ย เอิกมันเนี่ยโอ้ กกปีพี่น้องเนี่ย
เอาดึงเอา บ่ได้กินแล้วคือวันนี้
ได้กินได้กินโอ้น่ะ พอได้สดน้ำ น้ำ อืม
โอ้ ผมเอาขาเลยแล้ว เอาแบ่งกันเอาน้องบ่
เอาเราได้จะเอาไว้
นี่นะอย่ามาลักดากเป็ดผม <laughs> มันลวงเสดากเป็ดกันก่อนเสือแล้ววะ เอา
ซีมือเสือพี่น้อง
อืม โอ้มึงอ่ะ อันนี้บอกปะ
อืมเฮ้ย
เอามันเหมือนอันนี้นะ
มันเหมือนเนาะ
อืม
นี่
อืมแต่จะสดยังยังสดเอา
จังบ่มือพี่น้อง สดน้ำจิ้มสดน้ำจิ้มก็พอแล้วจะมือพี่น้อง
อืมเอา น้ำทางล่างพี่ได้พี่น้อง อืม ยังดอกยาให้พี่น้องประเด็นน้ำจิ้มน้ำมันบังไหม
น้ำจิ้มเนาะนี่ จำบ่ถนัด
อืม
อืม หัวมัน เนาะ หยิบหัวมัน หัวเป็ดมา
อืม
แซ่บ
มันเป็นตัวสับ หนังหัวเป็ดนะสับ เอา เออมึงพี่น้องเอ้ย
เป็ดตัวละสามกิโลพี่น้องเลย
อยากให้ พี่น้องมานั่งไกลๆด้วยว่ะ
กินเต็มปากเลยพี่น้อง พี่ละเนี่ย
โอ้หนังมัน
ของแท้มันพี่น้องกระตุ้ยดาบเนี่ย ก็ต้มเปียดีเนาะ
อื้อหือ อืม น้องๆเนื้อในนั้นเลยไหม อืม อืมตัวดากินอย่างเดียวป่ะ
กินน้ำดำกัน
อืม อืม โอ้ย น้ำจิ้มนี่หอมจริงเลย อืม
เนี่ยเอิกมันพี่น้อง ของแสบอยู่แล้วเอิกมันบาดเนี่ยมันพี่น้อง
นั่นบ่ ของแซ่บอยู่นะครับอย่าไปเอาตูดได้ป่ะเนี่ย
เบิดแล้ว
มันเครื่องอยู่ได้นี่โอ้ย มาลวงใส่ตูดเป็ดกันก่อน เออแม่นอยู่พี่น้อง สุดเทื่อผมกินผมกินแต่ตูดเป็ดเนาะมื้อนี้เพิ่นลวงใส่ก่อนเลยสุดเทื่อมันบ่ได้กิน เอามักตูดเป็ดกันน่ะ
ซื้อมือซื้อหรอก
อืม เออ แม่นอยู่ สุดเที่ยวกินเนี่ยผมลวงใส่ตูดเป็ดก่อน เพิ่นเลยบ่ได้กินมื้อนี้เพิ่นเอาก่อนเลย
อืม เนื้อ เนื้อเอิกมัน
อืม อืม
กินพะโล้เป็ดพี่น้อง เป็ดจะบอกไงเลย
งั้นเราเอาหนังมากัน มักหนังบ่ หึ มักหนังบ่ <coughs> โอ้
ป้าประยนต์
แต่ว่าหนังหมอลำคือมาเอาหนัง หึ
ฝนสิตก
สุเทียคือมักหมอลำมื้อนี้คือมาเอาหนัง
ถึงหนังพี่น้อง
อืม
หนังเป็ด อันนี้ จ้ะ
ถ้าหันถ้าซับมาบ่แซ่บเด้
บ่ต้องบีกินจังซี่พี่น้อง บีกินจังซี่มันจะแซ่บ ผักลงมา
เอา
โอ้เป็ดมื้อนี้บ่มีตับเนาะ บ่มีตับมีแต่
ทำหายป่ะ ไม่หนามันยังตายมา
มื้อหน้ามันจังตายพี่น้องเอ้ยบ่มีตับ
เป็ดเครื่องในสิจกออกไปหมดเดียว อืม
เลือดไปลูกป่ะ อืม
อืม แซ่บเลยหนังหม่องชวนความมาเนี่ย อืม อืมอืมอืมพี่น้อง
น้องเอ้ยแซ่บ
คุณลุงกินแซ่บเนาะ
โดนๆเป็นปีแล้วบ่ได้กิน โป
เห็นปะ
อืม
พี่ใหญ่บ่ค่อยได้กินเลยเนาะ
บ่
อืม หน่อย
อืม เนี่ย ครับ
มักเนื้อคอป่ะ อืม มักแต่เนื้อหน้าอกป่ะ อืมอืมโอ้กับเมีย
เนี่ยพ่อมันต้องมัน
บ่เอออยากกินกับบ่บอก
เนี่ย
แต่ความมันแซ่บดีเลย เป็นเส้นเกินยังอืมเป็นเส้นเป็นเส้น
มันเป็นเส้นพี่น้อง
ได้จัดแต่คอมาให้เอาป่ะ คอกับหัว เออแบบว่าเฮ้ยได้กินผมจัดบ่อยเลยคอกับหัวแซ่บเลยล่ะ เป็นเมนูกับแกล้มได้แซ่บเลยเด้อพี่น้อง โอ้โอ้ย มัวแต่ว่าเอ้า
อืม ที่ได้เนาะ
อืม หลายหมื่น
อืมอืม
นี่เด้เอ้าฉีกให้ อืม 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 กระดูกคอไอ้กระดูกอะไร
เนี่ย
แต่ที่เนื้อแน่นๆเลยบ่ว่าไก่บ่ว่าเป็ดเนี่ยที่เนื้อน่ะเองนะ
เนี่ยเรื่องมัน
อืม อืม เนื้อแข็งๆเนื้อมันแน่น อืม อืม กระดูก กระดูกไหล่มันบ้างเนี่ย ลืมบอกหรอก แซ่บป่ะนี่
แซ่บเนาะ บ่แซ่บมันสิเบิดบ่
บ่ อืม
อืม เนี่ยเอิกมันหลายเนาะ
อืมเนื้อมันแน่น อืม เอาว่ากัน
นั่งกินนั่งแซ่บพี่น้อง <coughs> ครับ
โอ้ สูบปะ
เนี่ย
อืม สาใจบอกไปเนาะ
โอ้แซ่บเป็ดตัวละสามกิโลพี่น้อง
ที่เอามาคนละโตนะบ่
มัน ฟ้ากับห้องพี่น้อง
เอาครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับจัดเป็ดพะโล้เนาะ
อืมเป็ดพะโล้พี่น้อง
เป็ดพะโล้มาตัวหนึ่งกับตัวใหญ่อยู่ ก็ฉีกกินแบบนักจีนเนาะ
นี่แล้ว
โอ้แซ่บเลยพี่น้องครับ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บเลยล่ะ นี่ก็โดนละพี่อาไปกินเนาะ
โดนแล้ว
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ไปซ้ำเนียนเนาะ
อ่าคลิปนี้ขอไว้ซ้ำนี้นะพี่น้อง
ครับพบกันคลิปหน้าครับ
คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ